เริ่มกันเลยนะคะกับข่าวดราม่าไม่พักไม่แผ่วของนางเอกสาวใหม่ดาวิกานะคะ หลังจากที่เธอถูกอดีตนักปั้นออกมาแฉค่ะ แล้วก็ตามขู่นะคะ ว่าเดี๋ยวจะตามไปทวงเงินในทุกงานอีเวนต์เลย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเจ้าตัวบอกแบบนี้เลยนะคะ ว่าขอ no สน no care ค่ะ เกิดดราม่ารายวันไม่หยุดค่ะ หลังอดีตนักปั้นดาราเฮเลนได้ออกมาแฉต่อเนื่อง พร้อมกับขู่ว่าจะตามไปทวงเงินจากนางเอกสาวใหม่ดาวิกาถึงงานอีเวนต์ล่าสุดได้เจอสาวใหม่นะคะ เจ้าตัวก็บอกว่าไม่เครียดกับเรื่องที่ผ่านมานานแล้ว แต่ก็ขอรอดูค่ะว่าถ้าอีกฝ่ายยังไม่หยุดพูด ซึ่งส่งผลกระทบกับชื่อเสียงของเธอก็อาจจะดำเนินคดีค่ะ
อันนี้บทละครหรือเปล่า เรารู้สึกว่าสำหรับเราเราก็รู้สึกว่ามันก็กระทบกระเทือนค่ะแต่ถามว่าหนักไหมหนักกว่านี้ก็เคยเจอมาแล้ว
มันก็มีบ้างนะคะ
มันก็มีบ้างที่เหมือนแบบกระทบจิตใจเราอะต่อให้อยู่วงการมานานเนาะเจออะไรมาเยอะแต่ต่อให้โตขึ้นมาณวันนี้เราก็ไม่ใช่เด็กแล้วอะเราก็รู้รู้หมดทุกอย่างนะคะรู้ว่าอะไรถูกไม่ถูกเรารู้หมดแต่ว่าเราก็ไม่แข็งแรงหรอกค่ะแต่ก็เวลามันจะช่วยทำอะไรให้ดีขึ้นส่วนไอ้เรื่องตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันจะยังไงนะแต่ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีที่แบบว่าดำเนินหรืออะไรยังไม่มีค่ะเรื่องท้อเนี่ยไม่มีเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็คิดโปรเจกต์เลยจะทำเพลงเพิ่มเลยค่ะ